พิชิตพงษ์ให้ เปิดออกมาธีรศิลป์เกี่ยวได้เข้าซ้ายจิ้มเรียบร้อยครับ 1-0 ว่ายิงสุดปลายเท้าครับโอกาสครั้งแรกของทีมไทยจากธีรศิลป์แดงดาครับ
ครับ
ได้ประตูแล้ว
เป็นทักษะ ความสามารถเฉพาะตัวของธีรศิลป์แดงดาล้วนๆเลยนะครับจับบอลแรกได้ และดีดเนี่ยหนีผู้รักษาประตู การประสานงานของทีมไทยครับหน้าเขตโทษ เลบานอน
บอลเข้าทางของพิชิตพงษ์หยอดเข้าไปพงเสยให้จับแล้วยิงเร็วเรียบร้อยครับ 2-0 มาสุดเข่า จับจังหวะแรกนี้แล้วยิงเร็วเลยนะครับ
ต้องครับพิชิตพงษ์เนี่ยให้นี่น้ำหนักเลยนะครับแล้วดัสกรมงนะครับมงเสยไปเพราะตัวเองทำประตูไม่ได้ครับต้องมงตั้งให้กับสุชาว
ต่อกันสวย
ไม่เหลือครับ ดูพิชิตพงษ์หยอดให้ครั้งครับแม่นมากครับจับแล้วยิงดูพิชิตพงษ์อีกครั้งครับนี่ครับ 2-0 ครับคือเลบานอนเนี่ยแพ้เวียดนามในเอเชียนคัพ 2011 รอบคัดเลือกมา 3-1 นะครับ แข่งเกมแรกไปแล้ว
สะใจ